ก็ปีนี้จริง ๆ ก็รู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นนะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสตรีและเด็ก ๆ ทั้งหลายที่มาอยู่กับผมแล้วก็ชนะนะครับ ขอบคุณจริง ๆ นะครับ
แต่วันนี้นะครับขอมอบเพื่อประกาศว่าเขาเองนั้นก็ไม่เป็นสองรองใคร เป็น Ranger ใหม่ที่รอวันเฉิดฉาย โดยเฉพาะทุกครั้งที่เขาได้ร่วมทีมกับเด็กและสตรี เขานั้นจะพลิกบทบาทตัวเองขึ้นมาเป็นเดอะแบกจนหลายคนยกให้เขาเป็นพี่ชายที่แสนดีนะครับ และอยากกลับมาร่วมทีมกับเขาอีกครั้งหนึ่ง เป็นที่มาของรางวัล Brother the Bag และผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ได้แก่ Ranger First ครับ
ขอบคุณนะครับที่ให้รางวัลนี้กับผมจริงๆ ถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยผมก็ว่ามันก็เป็นเรื่องจริงนะเพราะว่าทุกครั้งที่ผมอยู่กับพี่ๆที่เก่งกาจเนี่ยผมมักจะชะล่าใจเราคิดว่าพี่ๆเขาเก่งอยู่แล้ว เราไม่ต้องทำอะไรเลย เราก็จะสามารถชนะได้ แต่พอผมได้ร่วมทีมกับสตรีและเด็กเนี่ยผมรู้สึกว่าผมจะต้องมีความเป็นผู้นำมากขึ้น ก็ปีนี้จริง ๆ ก็รู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นนะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสตรีและเด็ก ๆ ทั้งหลายที่มาอยู่กับผมแล้วก็ชนะนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ
ฝีมือการแบกเด็กและสตรีของ Ranger First จะเฉียบแค่ไหนไปดูกันเลย
สู้ๆนะครับอ้าย
โอเคถ้าพร้อมแล้วไป ไปช้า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 ๆโอเค เออช้าช้าๆไป เออ
ไอ้ค่อยๆมาแล้วละครับ แบบไม่เร่งรีบแต่ก็เก็บไปได้เรื่อยๆนะครับ
สบาย เออ เออ เออช้าช้าๆสบาย เออ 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 สบาย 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 เออ สบาย เออ ไป ไป
ด้วยแรงผู้หญิงของอ้ายจึงทำให้อ้ายค่อยๆ กระดึบกระดึบมาแหละครับ เรียกว่าพลังน้อยใช้สอยเท่าที่มีแหละครับ แต่ก็เก็บคะแนนได้ดีเลยนะครับ ส่วนคนดึงก็ชิวๆเรื่อยๆครับ ยิ้มไปดึงไปอุ้ยมาเอาใจช่วยทีมนี้กันต่อดีกว่าครับ
ไป มีเวลาเหลือ
เล่นมือหน่อยเล่นมือหน่อย
ไป
ทาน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 
โค้งสุดท้ายของทีม บี แล้ว เอ้าฮึบนะ
ไปสิบห้าวิเหลือ เหลือ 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 รอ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 
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
โอ้โห
เอ้ยสบายพี่
สบายก็ไม่ได้เจ็บปวดอะไรด้วยนะ
ดึงดึงให้หมดเลย
เออ
อวยอีกอวยเฟิร์สอีกอวยเฟิร์สอีกเยอะ
แม่เฟิร์สโยนแหกโค้งไปหน่อยนะครับ ยังล้มแก้วได้น้อยอยู่เลยครับ เฟิร์สมาแบบช้าๆ เน้นชัวร์ๆครับ ตอนนี้ล้มแก้วไปได้กว่าครึ่งแล้วล่ะครับ จากตอนแรกที่เฟิร์สเหมือนจะรั้งท้ายนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยกลับมาสูสีกับคนที่ออกตัวแรงอย่างซิงจนได้นะครับ
หยิบมาไว้หน่อยหยิบมา
และแล้วก็เหลือแก้วเดียวเท่านั้นแล้วล่ะครับ ซิงจะสู้ไหม
หยิบมาไว้หน่อยหยิบมาไว้หน่อย
โอ้โห สุดท้ายซิงก็สู้ไม่ทันนะครับ
บอกพี่ๆเขาไปหน่อยสิว่าทำไมวันนี้พวกเราถึงชนะนะบอกบอกพี่เขาไป
พี่เขาชนะเพราะพี่เขาเป็นพี่ที่ดีและนำน้องๆสู่ชัยชนะครับผม